ปัญหาเรื่องข้อต่อกระดูกเสื่อมไม่ว่าจะเป็นข้อต่อกระดูกสันหลัง หรือข้อเข่าเป็นปัญหาที่กวนใจมากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยปัญหาเรื่องข้อเสื่อมเข่าเสื่อมตามมา ถ้าเราน้ำหนักเยอะก็ยิ่งเป็นปัญหาหนักมากทำให้การเดินเหินหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตเนี่ยมีความลำบากค่ะ นักวิทยาศาสตร์พบว่าสารสกัดจากข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลามมีสารชื่อคอนโดรอิตินซัลเฟตกับกลูโคซามีน แล้วก็มีสารพวกไฮยาลูโรนิก ซึ่งเป็นสารกลุ่มเดียวกันกับที่อยู่ตามข้อต่อของมนุษย์ และมีการนำสารสกัดจากข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยมาใช้ในการรับประทานเพื่อช่วยในเรื่องของข้อเสื่อมเข่าเสื่อม แล้วก็กระตุ้นการสร้างข้อต่อ ตรงวุ้นตรงนั้นเพิ่มขึ้น อีกตัวหนึ่งก็คือคอลลาเจน type 2 จากกระดูกสันอกไก่ ซึ่งมีงานวิจัยตรงๆเลยว่ากระตุ้นการสร้างข้อต่อใหม่ สู่สารอาหารที่มี สารสกัดจากข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลามกับคอลลาเจน type 2 ก็จะเป็นสูตรที่เหมาะที่จะเอามาช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องข้อเสื่อมเข่าเสื่อม รวมทั้งข้อกระดูกสันหลังส่วนรับน้ำหนักด้วย ที่มีปัญหาทำให้หมอนรองกระดูกของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเคลื่อนไปทับเส้นประสาท ดังนั้นเนี่ยสูตรสารอาหารนี้ก็เหมาะอย่างยิ่งสำหรับทุกคน แต่ว่าอย่าลืมว่าต้องลดน้ำหนักด้วยค่ะ